สวัสดีครับผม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 นะครับผมกำนันโอนะครับทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูที่ดินถูกถูก ใช่ว่าถูกถูกทำไมถึงเน้นไร่ละประมาณ 112,000 บาท ถูกปะล่ะ 112,000 บาทโดยเฉลี่ยนะทั้งหมด 48 ไร่ 3 งาน 81 ตารางวา ยกแปลง 5.5 ล้านบาทเอาราคากันก่อนเลย 5.5 ล้านบาทนะครับลองกดเครื่องคิดเลขเลยเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ ผมกดได้ 112,000 บาทคร่าวๆนะนี่กำลังไทยเห็นคุกอยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ลงจากเส้น 3306 มาเนี่ยเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับติดถนน 2 ด้านเป็นแปลงใหญ่โฉนดใบเดียว เห็นไหมข้อดีครบถ้วน ข้อเสียคือเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้อย่าคิดว่าน้ำมันเป็นสระนะไม่ใช่น้ำท่วมนะนี่ข้อเสียคือเป็นถนนเนี่ยเขายังเทหินคุกลงมาไม่เสร็จนะที่ของเราติดถนน2ด้านนะครับด้านหน้าเนี่ย ติดถนน200กว่าเมตร200กว่าเมตร ด้านข้างอีกเส้นหนึ่ง300กว่าเมตรเจ๋งปะล่ะนะครับนี่คือแปลงนี้ อันนี้ไม่ใช่น้ำท่วมมันเป็นแค่น้ำขังนะครับฝนตกชุกนะครับ จุดเริ่มต้นของเราเพิ่งรังวัดไปหมาดๆเลยยังไม่ได้ลงเสายังไม่ได้ลงหมุดนะ นี่ จากตรงเนี้ย ยิงตรงไปเนี่ย300 เมตรถึงบ้านคนนู้นเลยนะ นี่ อันนี้คือด้านข้างนะครับติดถนนอีกฝั่งนู้น นี่ ยิงไประยะเนี้ย200กว่าเมตรนะติดถนนเส้นนี้นะ รังวัดแล้วนะครับ 5.5 ล้านบาทเนี่ยไม่ต้องออกอะไรเลยไม่มีเพิ่มแม้แต่สลึงเดียวนะครับ ท่านได้แปลงใหญ่ๆสิ่งที่ท่านจะได้คือ1เนื้อที่เยอะ2ราคาถูก3เป็นแปลงผืนเดียวเลยไม่มีโฉนดต่อ ถนนมันข้อเสียนี่แหละ ไฟฟ้าประปามีมันอยู่หลังชุมชนนี่เองเราดึงขยายเขตดึงเข้ามาได้เลยนะครับ เราอยู่ด้านหลัง หลังบ้านเขาเอาง่ายๆนะครับเนี่ย200กว่าเมตรยิงตรงไปเนี่ยที่ของเราคือผืนนี้ นี่มันจะเป็นที่ สูงตรงกลางเขาเรียกว่าเป็นที่ สูงต่ำสลับกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะเดินเข้าไปข้างในพอดีฝนมันตกน้ำมันขัง ปึ๊บ คลิปเต็มมีแล้วนะคุณบอย รีวิวไปแล้วนะครับแปลงนี้นะครับ48 ไร่ 3 งาน 81 ตารางวา เกือบ49 ไร่นะ ยกแปลง 5.5 ล้านบาทนะครับห่างจากตัวกาญจนบุรี80 กิโลนะครับ ห่างจากตัวอำเภอเลาขวัญน่ะ ประมาณสัก กี่กิโลนะ10กว่าโลได้เนี่ย ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตถ้ามาจากกรุงเทพอ่ะ100กว่ากิโลเอง130กิโลได้นะครับ นี่คือแปลงนี้นะ เป็นแปลงผืนใหญ่ ถ้าใครสนใจชมคลิปเต็มๆได้เลยนะครับ ชมคลิปเต็มๆได้เลยนะครับ รายละเอียดคุณบอยเขาเดินทั่วเลยนะ อันนี้เป็น เรียกน้ำจิ้มก่อนนะฮะให้รู้ว่า เอ้ยราคามันถูกจริงนะครับ เฉลี่ยแล้ว 112,000 กว่าบาทนิดๆนะครับ เห็นไหมถ้าไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้เก็บน้ำอยู่สังเกตจากน้ำขังเมื่อกี้ได้นะครับ แปลงใหญ่ราคาถูกหายากมากนะครับ แล้วมันอยู่ในเขตชุมชนด้วยนะประปาไฟฟ้าไม่ไกลเลย นะครับ นี่สุดนู่นนะ เขตบ้านเขาเนี่ยทุ่งนี้ทั้งทุ่งอ่ะ ด้านข้างนู้นน่ะจะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะ ติดถนนเส้นนู้นนะ300กว่าเมตรนะครับ เป็นถนนลูกรังอย่างนี้แหละ เดี๋ยวกำลังจะเอาหินคุกมาลงนะฮะยังพอดีมันติดฝนอยู่นะครับรังวัดแล้วนะครับ ท่านไม่เสียเงินเพิ่มแม้แต่สลึงเดียว ลองมาชมกันดู เจ้าถิ่นมาแล้วนะครับ ผมไปรีวิวช่วงนี้นะ ไปรีวิวที่ไหนก็ต้องเจอวัวที่นั่นนะครับ นะครับ ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ยกแปลง 5.5 ล้านบาท สวยถูก นะครับ หายาก อยากให้มาชม อยากให้เป็นเจ้าของ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรมาดูกันก่อนเนาะ นี่เลยทั้งทุ่งนี้เลย ช่วงนี้โปรโมชั่นลดแหลก แจกใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ขอชมพื้นที่ได้เลยนะครับ วันนี้ จะดูคลิปเต็มก็ขอได้เลยนะฮะวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เป็นตัวเลือกนะ โอเคครับผม สวัสดีครับ